สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการเปลี่ยนกระถางนะครับ ต้นรวยโชคนะครับ หรืออีกชื่อก็คือต้นโคตรรวยนะครับ ชื่อก็โดนใจจริงๆนะครับ เขามีชื่อภาษาอังกฤษว่า Red Congo นะครับ ก็เป็นต้นไม้ในกลุ่มของฟิโลเดนดรอนนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็จะมีใบที่มีสีเขียวนะครับ และก็มีเหลือบม่วงนิดหน่อยนะครับ ก้านก็จะเป็นสีม่วงแดงนะครับ ผมจะเปลี่ยนใส่กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นกระถางปูนเปลือยนะครับ แล้วก็ทำสีเป็นลายสวยงามนะครับ กระถางรุ่นนี้ วัสดุปลูกที่ใช้นะครับ จะเป็นขุยมะพร้าวกับเปลือกมะพร้าวสับนะครับ ซึ่งก็ผ่านการแช่น้ำมาเรียบร้อยนะครับ เพื่ออมความชื้นและก็เช่นเคยนะครับ เพื่อล้างสารแทนนินนะครับ ที่อยู่ในเปลือกมะพร้าวออกนะครับ ก็จะช่วยทำให้ขจัดสารแทนนินนะครับ ที่จะทำให้ต้นไม้เหลืองนะครับ สารแทนนินนะครับ ก็เราก็มาวัดระดับนะครับว่ากระถางเรานี่ ต้นไม้มันจะอยู่ระดับไหนนะครับ ก็วิธีการถอดกระถางก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็ใช้นิ้วนะครับ ดันก้นนะครับ ก้นกระถางนะครับ ดันเรื่อยๆนะครับ ก็จะหลุดออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราก็จัดวางนะครับ ให้ต้นอยู่ระดับ อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับของกระถางนะครับ ก็ระดับของต้นระดับของรากเดิมก็อย่าให้ล้นขึ้นมาข้างบนนะครับ ให้อยู่ระดับล่างกว่าขอบกระถางนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆเติมวัสดุปลูกลงไปนะครับ ให้เต็มนะครับ ต้นรวยโชคนะครับ ก็เป็นพืชในกลุ่มฟิโลเดนดรอนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงรำไรนะครับ ปลูกได้ทั้งในอาคารและนอกอาคารนะครับ ขออย่าให้ได้โดนแสงโดยตรงนะครับ จะทำให้ใบไหม้นะครับ ก็จะเป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกสำหรับร้านค้าขายนะครับ ก็เป็นชื่อที่มีความเป็นมงคลนะครับ ชื่อที่ไพเราะนะครับ รวยโชคนะครับ หรือโคตรรวยนะครับ ก็ปลูกไว้สำหรับผู้ค้าขายนะครับ ผู้ทำธุรกิจนะครับ ประดับในบ้านก็ได้นะครับ และก็ไว้หน้าบ้านก็ได้นะครับ ขออย่าให้แดดส่องโดยตรงนะครับ ครับจากนั้นนะครับก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ใช้สูตรเสมอนะครับ จะดีกว่าสูตรอื่นๆนะครับ เพราะจะเป็นบำรุงทุกส่วนนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ปุ๋ยพวกนี้ไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะครับ ก็ย้ายต้นไม้ได้กระถางสวยๆแล้วนะครับ ก็ทำให้ต้นไม้ดูมีราคาดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ